กราบเรียนท่านผู้บริหารที่เคารพทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ถ้าจะถามว่ารู้สึกยังไงตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าใจหายนะคะ ใจหายมากๆ ไม่เคยคิดที่จะย้ายจากที่นี่ไปอยู่ที่อื่น ก็คิดเสมอว่าที่นี่คือบ้านของตัวเองนะคะ ก็ยังคุยๆกันกับน้องๆว่าเดี๋ยวให้น้องๆจัดงานเกษียณอายุราชการให้นะคะ แต่ถ้าจะไปก็คือด้วยเหตุผลที่จะต้องไปค่ะ ชีวิตการทำงานเริ่มต้นที่นี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ไป รับตำแหน่งที่ขุนหาญตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ย้ายกลับมาตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากปี สี่แปด จนถึงปัจจุบันก็นับระยะเวลาได้หลายปีเหมือนกัน ฉะนั้นรักแล้วก็ผูกพันที่นี่นะคะ เหมือนกับที่นี่เป็นเป็นครอบครัวของตัวเองไปเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านที่ ให้ความเมตตาสนับสนุนและส่งเสริมการทำงานในทุกๆอย่าง ขอบคุณน้องๆในแผนกทุกคนนะคะ ที่ช่วยเหลือแล้วก็ขับเคลื่อนให้แผนกบัญชีของเราเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขอบใจเด็กๆทุกคนที่คอยช่วยเหลือแผนกนะคะ คอยช่วยเหลือคุณครูมาโดยตลอด แล้วก็น้องๆเจ้าหน้าที่นะคะ ลืมไม่ได้เลยคือผู้ที่ช่วยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังตลอดก็คือเจ้าหน้าที่ที่ไม่ว่าจะร้องขอเรื่องอะไรไปขอให้ช่วยเรื่องอะไรนะคะ น้องๆไม่เคยปฏิเสธเลย นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณคณะผู้บริหารนะคะ ที่มีส่วนช่วยเหลือและสนับสนุนให้ข้าพเจ้าได้ย้ายกลับภูมิลำเนา เพื่อได้ไปดูแลครอบครัวและมารดาที่เจ็บป่วยค่ะ วันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกใจหายยังบอกไม่ถูกนะคะ ความประทับใจที่ข้าพเจ้าไม่สามารถอธิบายในวันนี้ได้หมด ก็คือเสน่ห์และจุดเข้มแข็งของวิทยาลัยการอาชีพสังขะ คือความเป็นมิตรภาพ ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ความสมัครสมานสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจกันของคณะครูผู้บริหาร และก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ และรวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาที่คุณครูได้เคยพาไปร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ ครูบอกหนูตามตรงเลยนะคะว่าความสามารถของพวกเรานี่นะคะ ไม่แพ้วิทยาลัยใดๆในอสจของเราเลยนะคะ เราได้ผ่าน ผลงานระดับชาติระดับภาคและก็ระดับอสจมาเหมือนวิทยาลัยอื่นเหมือนเช่นกันนะคะ และก็ในการนี้ครูขอ กราบขอบพระคุณ ไปยังผู้บริหารทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณผู้มีพระคุณทุกๆคน ที่ได้ มีส่วนช่วยเหลือข้าพเจ้า นะคะ ข้าพเจ้าขอสัญญาว่าจะนำประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่ข้าพเจ้าได้สะสมมาทั้งหมด เจ็ด ปีนี้ไปใช้และพัฒนาให้มีประโยชน์ยิ่งขึ้นไปค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ้ยดินไร้ค่า ใครเนามาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกขีดข้าง โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนา